ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันที่ 23 ตุลาคม พศ 2566 นะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนนะครับ ให้ดูต้นสวยๆบ้างนะครับ นะครับต้นนี้ ใบก็สวยนะครับ ใบมันสวยครับหนาด้วย นี้เรามาดูต้นที่ เล็กทุเรียนบ้านนะครับ มาดูต้นทุเรียนบ้านนะครับ ต้นนี้เนี่ย
อันนี้คือโคนนี้จะเป็นทุเรียนพื้นบ้านนะคะ พันธุ์พื้นบ้านค่ะ เพราะว่าทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยรากเขาจะแข็งแรงค่ะ หาอาหารได้เก่ง แล้วก็ทนต่อโรค ทนต่อสภาพอากาศได้ดี เพราะงั้นเราจะเอามาเป็นต้นนะคะ เพื่อใช้รากของเขานะคะ แล้วก็มาเอายอดของทุเรียนหมอนทอง
เสียบ ดูใกล้ๆนะครับนี่ไอ้เสียบแล้วนะครับ
มาทาบค่ะ อันนี้เราทาบยอดทุเรียนหมอนทองแล้วนะคะ
มา เสียบข้างครับ เสียบข้าง
เสียบข้างก็ทาบ
ทีนี้
เหมือนกัน
เวลาเขาโตเนี่ยเห็นไหมครับ มัน
ก็จะใช้รากใช้ต้นตัวนี้ค่ะ
พุ่งเร็วมากครับ
เพราะนั้นมันจะแข็งแรงแล้วก็โตเร็วนะคะ
มันจะขึ้นวันละ1 เซน1 เซนเลยนะครับ
เนี่ยยอดสวยมากเลยค่ะ
ยอดสวยนะครับ โอเค แล้วก็เดินกันต่อไปนะครับ
มาดูภาพโดยรวมนะคะ
ดูภาพโดยรวมนะครับ มันจะมีอยู่สองช่วงข้างหน้าข้างหลังนะที่ผมให้ดูเนี่ยข้างหลังนะครับไอ้ข้างหน้าโทษที นี่ข้างหน้า ก็จะสวยหน่อยนะครับทีนี้เรามาดูข้างหลังกันนะครับ เห็นไหมครับข้างหลังต้นก็ เล็กๆหน่อยนะครับว่าซ่อมกันหลายครั้งแล้วนะครับ มาดูข้างหน้าต่อครับ เพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนก็ คอมเมนต์ก็มา ก็ได้นะครับ
แนะนำได้นะคะเพราะว่าเราเป็นมือใหม่
แนะนำกันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่า ทำแล้วเป็นไงบ้างนะครับ ส่วนเราเนี่ยทำแบบ ก็ล้มลุกคลุกคลานครับผสมผสานไปนะครับ ทุเรียนเลย สวยไม่เท่ากัน นะครับ มีต้นสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ค้าๆกันไปนะครับ แต่ก็ ถ้าเราไม่ยอมแพ้มันก็โตขึ้นเรื่อยๆครับ เห็นอย่างเช่นต้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนก็ต้นเล็ก แค่เข่านะครับ ผ่านการดูแลมันก็โตนะครับ ต้นไหนที่รักดีมันก็โตครับ โอ้2 นาทีกว่านะครับโอเคครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ